ส่วนประกอบของมันเนี่ยของหะดีษบทนี้เนี่ยจะมีสามส่วนด้วยกันมันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซา นี่คือส่วนที่หนึ่ง ใครที่กระทำสิ่งใหม่ขึ้น ในกิจการของเรา ส่วนที่สองมาไลซามินฮูอันมิใช่ส่วนหนึ่งของกิจการนี้ ส่วนที่สามฟาฮุวะรัดดุนมันไม่ถูกยอมรับ ส่วนที่สามเนี่ยมันคือผลลัพธ์ ของเรื่องปฏิเสธไม่ยอมรับละตีกลับทำไมถึงตีกลับ เพราะมันมีข้อหนึ่งและข้อสอง ไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่ง สองข้อ ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองคือเหตุ ส่วนที่สามคือผลลัพธ์ ส่วนที่หนึ่งคืออะไรคือมันเป็นสิ่งใหม่ ส่วนที่สองสิ่งใหม่นั้นจะต้องไม่อยู่ในกิจการของเราคือไม่ได้อยู่ในหลักการศาสนา ส่วนที่สามก็จะออกคือไม่ถูกยอมรับ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อหนึ่งข้อเดียว ข้อหนึ่งข้อเดียวคืออะไรคือเรื่องใหม่ เรื่องใหม่คืออะไรอ๋อนบีไม่ได้ทำนบีไม่เคยทำในยุคซอฮาบะห์ไม่มี อันนี้คือส่วนที่หนึ่งอย่างเดียว ส่วนที่หนึ่งนี้ ต้องถูกประเมินด้วยกับหลักการในส่วนที่สองคือเป็นสิ่งที่ไม่อยู่ในขอบเขตหลักการของศาสนา อ่า ต้องเอามาสวมทับ เมื่อสวมทับแล้วแล้วก็ฮุกกลมแล้วไงว่าเฮ้ยมันออกนอกละมาไลซามินฮูเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในกรอบที่ยอมรับได้ของศาสนา ผลก็จะเกิดขึ้นคือข้อสามเกิดก็คือฟะฮุวะรัดดุนไม่อาจยอมรับได้ แต่ปัจจุบันนี้ที่ตัดสินคืออะไรเอา ท่อนแรกอย่างเดียวมาตัดสิน ใครที่ทำการงานใดขึ้นมาใหม่ ใครทำงานหนึ่งงานใดแล้วก็ข้ามไปเลยฟะฮุวะรัดก็ถูกโต้แย้งไม่ยอมรับมันใช่เหรอครับ ไม่ใช่ ต้องมีส่วนที่สองไปขยายส่วนแรกเสมอ นบีไม่เคยทำเราบอกว่าไปอ่านหะดีษมาใหม่นบีไม่เคยทำมันคือส่วนแรกข้อแรกมันอะฮดะซะฟีอัมรินาจบซึ่งนบีไม่ได้พูดแค่นี้นบีบอกมาไลซามินฮู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณตัดจบแล้วปุ๊บเนี่ยนั่นหมายถึงว่าส่วนที่สองของหะดีษไม่มีค่าอะไรเลย ตัดออกก็ได้ถ้าเอาอย่างนั้นมันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซาฟะฮุวะรัดดุน ตัดส่วนที่สองออกเลย ก็กลายเป็นว่าอะไรเกิดขึ้นใหม่ปุ๊บตัดสินไปเลยว่าเป็นบิดอะฮ์ที่ว่านี้แหละ คำว่าฟะฮุวะรอดดุนศาสนาไม่ยอมรับไม่ยอมรับเพราะอะไรอ่ะก็เพราะไอ้ข้อสองไงคือการบอกว่ามันไม่เข้าลักษณะไม่เข้าเกณฑ์ที่จะถูกยอมรับโดยหลักการศาสนา ไม่ใช่ไปดูแค่ว่ามันเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ไหนของประวัติศาสตร์ พอเกิดไทม์ไลน์ขึ้นปุ๊บอ้าวฟันเลยอ๋อไอ้นี่มันเกิดขึ้นปีสามร้อยนบีตายไปสามร้อยปีแล้ว แล้วก็ค่อยเกิดขึ้น แล้วก็ไปฟันเลยไม่ใช่นี่คือ ความเข้าใจต่อหะดีษจริงๆเรื่องของสิ่งที่ผิดเนี่ยมันไม่ได้ผิดเพราะว่ามันเกิดขึ้นในวันวอเวลานอไหนแต่ว่ามันจะผิดก็ต่อเมื่อมันผิดหลักการศาสนา และเมื่อผิดหลักการศาสนาคุณก็สามารถพิสูจน์ได้ต้องชี้ประเด็นให้ได้ว่ามันผิดกับหลักการศาสนายังไง ไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียวว่ามันเคยเกิดหรือไม่เคยเกิดในสมัยนบีนะครับ